นะมหาลัยเซนต์โทมัสเองเป็นมหาลัย ที่ขึ้นชื่อว่าสวยงามมาก จะอยู่ใกล้แม่น้ำมิสซิสซิปปี เคยได้ยินใช่ไหมเคยดูหนังไอ้นี่นะไอ้แวมไพร์ ที่แบบเป็นต้นสนสูงๆ แล้วมันมีแม่น้ำสไตล์นั้นเลย มหาลัยนี้สวยงามมาก แล้วมีอุโมงค์ใต้ เมืองนี้มีหิมะอยู่ที่มินนิโซตาอเมริกา เมืองนี้จะเป็นเมืองขึ้นชื่อว่าแบบคือถ่ายทำหนังหรือว่าแบบ จะเป็นเมืองที่สวยงาม แล้วมหาลัยก็สวยมากด้วย ดูงี้มันไม่ค่อยสวยใช่ไหมจริงๆมหาลัยมันสวยมาก ใครได้ไปเยือนจะแบบติดใจว่ามหาลัยนี้สวย แล้วก็มีอุโมงค์เขาจะมีหิมะงานหน้าหนาวนะ ใครอยากจะไปแบบไปสัมผัสหิมะก็ลองไปเมืองนี้ดูนะ มหาลัยนี้เป็น ranking ประมาณ 115 ของโลกณตอนนี้นะจ๊ะแล้วก็อันนี้เห็นไหม rank 115 นะเราก็เป็นถ้าเกิดเป็นในส่วนของพูดง่ายว่าประมาณ100ต้นๆของโลกแล้วกันนะ แล้วก็มีทุนในงานด้วยนะคะ เอ้ยไม่ใช่แบบค่าเล่าเรียนไม่แพงโปรโมชั่นนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ค่าเล่าเรียน ก็ตกเนี่ยจาก14,000 15,000ต่อปีอะไรเงี้ย ก็จะมีตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหมเป็นปริญญาตรีค่อนข้างเยอะมาก เห็นไหมมีตั้งแบบพูดไม่ไหวเนาะ <laughs> คือมีแทบทุกมีทุกคณะเกือบทุกคณะเลย มหาลัยนี้ปริญญาตรี ส่วนปริญญาโทก็จะมันมีหน้าเดียวอย่างนี้นะจ๊ะ ก็มีส่วนใหญ่เด็กไทยก็จะเป็น business IT accounting engineering เห็นไหมมันก็จะมีเห็นป่ะนะค่าเล่าเรียนก็ประมาณหมื่นนิดหน่อย เห็นไหมแบบประมาณว่าส่วนปริญญาตรีเนี่ยก็ตกอยู่ที่แบบอันนี้ทั้งหมดนะทั้งปีแปะเท่าไหร่อ่ะ ทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็น total cost ทั้งหมดเลยประมาณ51,000 scholarship เนี่ยก็จะมียื่นทุนได้ประมาณ60,000ดอลลาร์ก็คือเท่าไหร่อ่ะ ประมาณคูณไม่ถูกเลย
34
34เท่าไหร่อ่ะ ได้เท่าไหร่อ่ะ เลยงงเลยจาก thank you ทีนี้ scholarship 60,000 US ดอลลาร์คูณไม่ถูกเลยเนาะ
เยอะ
มันได้เพราะว่ากู กดมือถือไม่ได้ไลฟ์อยู่ ไม่เป็นไรจ้ะ thank you ได้ ทีนี้ทุนก็60,000ดอลลาร์ก็ค่อนข้างเยอะสมัครในงานได้นะจ๊ะ อันนี้มินนิโซตาอยู่แบบคือมินนิโซตาเนี่ยจะเป็นเมืองที่อยู่ตอนบนของประเทศ อเมริกานะจ๊ะแบบลองไปดูในแผนที่ก็ได้มินนิโซตาเดี๋ยววันงานกูเอาวิดีโอไปด้วยให้เดี๋ยวจะให้ตำได้ลืมเอามาไม่ได้ใส่ค่ะเดี๋ยวอาจจะเอาคอมไปเนาะแล้วก็มันจะมีเนบราสกาเข้าไปใน YouTube ก่อนก็ได้เนบราสกาเป็นยังไง มหาลัยนี้ รู้จักวอร์เรนบัฟเฟตไหมวอร์เรนบัฟเฟต เศรษฐีระดับโลก จบที่นี่ จบที่นี่เลย แล้วก็โปรโมชั่นในงานค่าเรียนประมาณ 600,000 บาท ซึ่งปกติเป็นล้านถูกไหมแต่ที่ในงานนี้600,000กว่าบาท600,000 600,000 บาท ซึ่งถูกมากวอร์เรนบัฟเฟตเศรษฐีระดับโลกก็ จบที่ U นี้เหมือนกันเนบราสกาก็อยู่ทางตอนเหนือของประเทศอเมริกาเหมือนกันนะจ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวขออีเมลแล้วกัน เดี๋ยวส่งไปให้ดูดีไหมส่งไปให้ดูก่อน ขออีเมลน้อง แล้วเดี๋ยวเอาคอมไปใน นะ เดี๋ยวอาจจะเอาคอมพิวเตอร์ไปในงานแล้วเดี๋ยวเอาตามนัดไปให้ของ UNL กับตัวนี้นะจ๊ะ คณะที่เปิดสอนใช่เดี๋ยวหนูเขียนอีเมลไว้ข้างหลัง คือจริงๆแล้วเนี่ยคณะที่เปิดสอนพูดง่ายๆว่าเกือบทุกคณะเลย ที่มีนะไม่ว่าตั้งแต่เป็นแบบ agriculture หรือว่าจะเป็นสถาปัตย์ art business education engineering journalism public PR หรือว่าจะเป็น fine art performing art เยอะมากนะคะ business พูดง่ายๆว่ามีเกือบทุกอย่างเลยที่น้องต้องการเห็นไหมคณะของ ตัวนี้ University of Nebraska มหาลัยนี้เป็น top 50 ก็คือเป็นมหาลัยของรัฐบาลที่ติดอันดับ 50 ระดับ ranking 50 ของที่อเมริกา ซึ่ง ranking ดีมาก แล้วก็ค่าเล่าเรียนไม่แพง เพราะปกติถ้าเกิด ranking ขนาดนี้ควรจะจ่ายเงินเป็นล้านถูกไหมต่อปี แต่เนี้ยนะคะในงานก็ประมาณ 600,000 บาทเองนะคะ ก็สมัครในงานได้นะคะ อันนี้ของหนูมีอะไรอีกนะจ๊ะ Pathway อ่ะดีมากเลย คืออันนี้จะมีทุน ต่อไปก็จะเป็นทุนนะคะ ทุนตัวนี้เป็น Pathway นะ ก็จะมีทุนก็คือ James Madison 5,000 Roosevelt เนี่ย2,500อะไรอย่างเงี้ยตามนี้เลย Merrimack 3,500แล้วก็ Vermont มีตั้งแต่ 2,500 จนถึง 10,000 นะ แล้วก็เท็กซัส 2,500 ที่ ILU เนอะก็ 2,500 แล้วก็ที่ The City College of New York 2,500 แล้วก็ Royal Road University ก็ 2,500 อันนี้จะเป็นของแคนาดาเฉพาะที่เดียว แต่นอกนั้นจะเป็นของอเมริกา อันนี้จะเป็นส่วนลด ทุน partial scholarship ของมหาวิทยาลัยในอเมริกาเนาะแต่ยกเว้นตัวนี้เฉพาะของแคนาดา ซึ่งเรียนพูดง่ายๆว่าสามารถที่จะสมัครทุนหลาย ๆ แบบในงานได้ คือมหาลัยมันเยอะไง ครูก็เลยสรุปมาให้เป็นแบบที่ไหนราคาเท่าไหร่นะจ๊ะ โอเค แล้วก็อันนี้เป็น top 50 ของโลกตอนนี้นะที่ Brandeis ก็จะมีทุนตั้งแต่ทุนเยอะมากก็แบบ up to ก็มี10,000ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 350,000 5,000จนถึง300,000เท่าไหร่อ่ะ ประมาณเกือบ200,000นะ จนถึงประมาณเกือบ400,000อะไรเงี้ยนะ350,000ก็จะมีของ Brandeis สามารถที่สมัครในงานได้เป็น top 50 ของโลกนะตอนนี้เป็น top 50 ตัวนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็จะมีน้องๆเข้ามาที่บูธวันงาน 14 ตุลานะจ๊ะ อันนี้ครูก็ขอฝากไว้ อาจจะเข้ามาดูอีกรอบนึงในวิดีโอแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวก็จะให้ตัวเป็น YouTube เขาเรียกอะไรไม่ YouTube เป็นวิดีโอของมหาวิทยาลัย ซึ่งมหาลัยที่น้องได้เนี่ยเป็นมหาลัยใหญ่แล้วก็สวยงามมากนะจ๊ะ เป็น top ของโลกตอนนี้แล้วก็เป็น top 50 ของ Public University ของ อเมริกา ก็บูเรนบัฟเฟตจบเศรษฐีระดับโลกก็จบอยู่นี้นะจ๊ะยังไงขอบคุณค่ะจ้ะ